นโยบายปราบปรามยาเสพติดและลดจำนวนผู้ต้องขังภายในเรือนจำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ นำเอาสารตั้งต้น ยาเสพติดประเภทยาบ้าคือแอมเฟตามีนออกจากยาเสพติดชนิดร้ายแรง กระทรวงยุติธรรมจึงประชุมรับมือเรื่องนี้ จากข้อมูลของกรมราชทัณฑ์เราพบว่าในแต่ละปีนักโทษภายในเรือนจำนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีและที่น่าตกใจก็คือร้อยละเจ็ดสิบเป็นนักโทษที่มาจากยาเสพติด คุณสรารัตน์รัตนสุวรรณไปติดตามการแก้ปัญหานี้ครับ
นี่คือภาพความแออัดของเรือนจำกลางอุดรธานี นักโทษหญิงกว่า หกร้อย คน กำลังใช้พื้นที่เพียงหนึ่งไร่ทำกิจวัตรประจำวัน แม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะกำหนดพื้นที่นอน สองจุดสองห้า ตารางเมตรต่อคน แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรือนนอนแดนหญิง สภาพแออัดยิ่งกว่าปลากระป๋อง แต่ละคนต้องนอนตะแคงตัวสลับฟันปลา บ่งชี้ว่าเรือนจำแห่งนี้กำลังประสบปัญหานักโทษล้นคุก
ความจุมาตรฐานของเราจริงๆแล้วได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองคน แต่ว่าณเวลานี้ความจุของเรา ห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งความจุเต็มที่จริงๆที่ที่เขากำหนดเนี่ยแค่ละ สามร้อยห้าสิบสอง คน เบียดนอนตะแคงสลับฟันปลาค่ะ พื้นที่ไม่มีว่างเลย แล้วก็จะเดือดร้อนในเรื่องของเวลาเดินไปห้องน้ำ ซึ่งอาคารเรือนนอนเราก็จะมีทั้งผู้สูงอายุด้วย เราก็ไม่สามารถแยกเฉพาะได้ การไปห้องน้ำก็จะลำบากนิดนึง มีคนป่วยด้วย
เช่นเดียวกับเรือนจำกลางนครพนมที่กำลังประสบปัญหาแบบเดียวกัน ผู้คุมนักโทษแดนหญิงบอกว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจำนวนนักโทษหญิงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว สาเหตุมาจากปัญหายาเสพติดที่ยังแก้ไม่ได้
ณ ปัจจุบันนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบแปด
ทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นแบบเป็นเท่าตัวเลยครับพี่มันเป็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 นเพราะอะไรครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า ปัญหายาเสพติดเรายังแก้ไม่ได้มั้งคะ
นักโทษหญิงรายนี้ถูกจับในข้อหานำเข้าและมียาเสพติดไว้ในครอบครอง สี่สิบเอ็ด เม็ด เธอพยายามอธิบายกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นเพียงผู้เสพแต่ไม่เป็นผล ศาลสั่งจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี แม้ว่าส่วนตัวเธอเคลือบแคลงการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่พยายามยัดข้อหาให้ได้รับโทษหนักขึ้น
ไม่ยุติธรรมตรงที่ว่า ยา สี่สิบเอ็ด เม็ดปกติเนี่ยเขาจะตัดมาแค่สองปี สองปีกว่าอย่างนี้ค่ะ ในเที่ยวถ้าไม่มีนำเข้านะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยตัดมา ยี่สิบเจ็ด ปี แต่บางคนยาเป็นพันก็ตัด ยี่สิบห้า เหมือนกันค่ะ เราบอกเขาว่าเราเสพอย่างเงี้ยเขาจะเขียนไปไปอย่างอื่นเลย เขาจะเขียนของเขาเองเลย สำนวนอะไรเขาจะเขียนเองหมด เราพูดอะไรออกไปเขาเขาก็ไม่ฟังเขาจะเขียนของเราเขาเองเลยค่ะ ใช่ค่ะ อำนาจมันอยู่ที่ปลายปากกาของ ตำรวจ
คดีประเภทที่ ยาเสพติดของกลางเนี่ยไม่มากนักนะครับไม่มากนักแต่ว่ากฎหมายเอาโทษหนักนะฮะอย่างเช่นข้อนำเข้านำเข้า จากต่างประเทศเนี่ยนะซึ่งเราเคยบ่อยๆก็คือคนที่อยู่ชายชายชายแดนนะฮะข้ามแดนไปแล้วพอกลับมาก็มีติดตัวมาด้วยเม็ดสองเม็ดนี่นะครับ ในกฎหมายคือพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปีสองสองเนี่ยเขาบอกว่ามีความผิดตาม <coughs> มาตรา หกสิบห้านะฮะก็จะมีโทษ จำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ถ้ามี อยู่ในเกณฑ์ที่สันนิษฐานว่าเพื่อจำหน่ายนะฮะเช่นสิบห้าเม็ดขึ้นไปเนี่ยก็จะเจอว่า นำเข้าเพื่อจำหน่ายก็จะเจอโทษประหารชีวิต
จากข้อมูลของกรมราชทัณฑ์พบว่าผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศกว่า สองแสนเก้าหมื่น คน เป็นนักโทษคดียาเสพติดมากถึง สองแสนสามหมื่น คน หรือคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักโทษทั้งหมด ขณะที่เรือนจำรองรับนักโทษได้เพียง หนึ่งแสน คนเท่านั้น
เหตุที่คดียาเสพติดมีผู้ต้องขังอยู่มากเนี่ยนะฮะมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาพิจารณาของศาลชั้นต้นหรือว่าศาลสูงศาลอุทธรณ์ศาลฎีการวมทั้งระหว่างการพิจารณาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะฮะ ผู้ต้องขังในคดียาเสพติดเนี่ยนะฮะเนื่องจากอัตราโทษสูงทำให้โอกาสที่จะได้รับการปล่อยชั่วคราวเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือคดีครอบครองหรือเสพซึ่งปกติเนี่ยนะฮะเป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่สูงศาลรอการลงโทษได้นะครับแต่ปัญหาก็คือผู้ติดยาเสพติดเนี่ยแกมักจะทำความผิดซ้ำอีกนะฮะซึ่งพอทำความผิดซ้ำเนี่ยศาลก็ไม่อาจจะรอการลงโทษได้นะเพราะตามกฎหมายเนี่ยศาลจะรอการลงโทษได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อเขาไม่เคยทำความผิดมาก่อนหรือว่าความผิดที่เคยทำมาก่อนเป็นความผิดประมาทหรือขอโทษนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคดีที่สมควรคือมีโอกาสที่จะได้รับการลงโทษเนี่ยก็มีจำเลยในยาเสพติดส่วนหนึ่งที่ไม่ได้รับโอกาสนี้เพราะว่ามีประวัติการกระทำความผิดติดคุกมาก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกที่มีความผิดฐานเสพแต่ว่าเขามีปริมาณในครอบครองเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเช่นในกฎหมายก็บอกว่าถ้ามีเกินกว่าสิบห้าเม็ดขึ้นไปเนี่ยให้ถือว่ามีไว้เพื่อจำหน่ายเขาได้ถูกลงโทษสูงขึ้นนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญเพราะว่าถ้าโทษสูงแล้วก็เลยโอกาสรอการโทษก็น้อยด้วยนะ
บายทำสงครามยาเสพติด
คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
จนกระทั่งนักโทษทั้งชายและหญิงเนี่ยล้นคุกทั้งประเทศ
มหาวิทยาลัยรังสิต สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์บอกกับเราว่า
นักโทษส่วนใหญ่
การประกาศสงครามยาเสพติดเป็นแรงผลักให้คนจำนวนมากเข้าไปอยู่ในคุก นักโทษเหล่านี้ไม่ใช่ตัวการใหญ่ แต่เป็นพวกปลาซิวปลาสร้อย
นโยบายทำสงครามยาเสพติดนักโทษทั้งชายและหญิงเนี่ยล้นคุกทั้งประเทศนักโทษส่วนใหญ่เนี่ยคือนักโทษยาเสพติดแล้วคนที่ติดอยู่ส่วนใหญ่เกือบจะร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ยเป็นคนจน นะ การประกาศสงครามยาเสพติดเนี่ยแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อะไรเลยคือการประกาศสงครามกับคนจน
พรบยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กำหนดให้ผู้ผลิต นำเข้า หรือส่งออกยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทที่หนึ่ง จำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งล้านถึง ห้าล้านบาท กรณีเป็นผู้จำหน่าย หรือครอบครองเพื่อจำหน่าย จำคุก สี่ถึงสิบห้า ปี ปรับตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีเป็นผู้เสพจำคุก หก เดือนถึง สาม ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อเท็จจริงที่เราพบคือผู้เสพถูกลงโทษในฐานะผู้ค้า ซ้ำร้ายเจ้าหน้าที่ไม่ยอมนำผู้ต้องหาเข้าสู่ระบบบำบัดฟื้นฟู
กฎหมายไทยที่มันเขียนว่า ผู้เสพผู้ค้าผู้ค้า ข้ามชาติผู้ผลิตเนี่ยผมว่าผิดหมดเลยตัวอย่างเช่นนี้ฮะผมไปซื้อยามาจากประเทศเพื่อนบ้านสองเม็ดเพราะว่าราคาที่นั่นเนี่ยขายเม็ดละหนึ่งร้อยถ้าผมซื้อเมืองไทยเนี่ยเม็ดละสามร้อยผมก็ไปซื้อมาสองเม็ดสองร้อยบาท แล้วผมก็ตั้งใจจะเสพหนึ่งเม็ดแล้วก็จะเก็บไว้เสพเองอีกหนึ่งเม็ดเพื่อนก็มาหาผมที่บ้านแล้วขอแบ่งไปครึ่งเม็ดผมก็แบ่งให้แบ่งให้เขาไปจริงๆขายเข้าไปเนี่ย ถ้าตำรวจมาจับผมนะฮะผมจะโดนจับในข้อหาหนึ่งเนี่ยผมคือผู้เสพ สองเป็นผู้เสพและผู้ค้า สามผมเป็นผู้ผลิตคือการแบ่งยาเนี่ยถือเป็นผู้ผลิตนะฮะสี่ผมเนี่ยเตรียมจะค้าคือไอ้หนึ่งเม็ดที่ผมเตรียมไว้เสพเนี่ยจะถูก ตีความว่าเตรียมจะค้าและห้าเนี่ยผมจะเป็นผู้ ขบวนการค้ายาข้ามชาติเนื่องจากผมไปเอามาจากต่างประเทศโทษของผมจะถูกประหารชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โทษที่มันกำหนดลงไปเนี่ยมันร้ายแรงกว่ายาที่คนเขาเสพกันจริงๆคนที่เขาเสพเนี่ยโทษมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าเขาเป็นคนบ้าเขาจะไปฆ่าคนไปจี้ปล้นนะฮะแต่โทษเนี่ยมันรุนแรงเนื่องจากว่าหลักคิดเก่าของของประเทศที่มันเจริญกว่านี่มันเคยคิดอย่างนั้นแต่เวลาเนี้ยโลกมันเปลี่ยนแล้ว
การสร้างวาทกรรมทางการเมือง ยาม้าเป็นยาบ้า ยุคเสนาะเทียนทอง เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ให้แอมเฟตามีน สารตั้งต้นที่ใช้ผลิตยาบ้า จัดอยู่ในยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทที่หนึ่ง โดยเพิ่มอัตราโทษผู้ครอบครอง และจำหน่าย รวมถึงผู้เสพ แทนที่จะลดจำนวนยาในตลาดมืด กลับกระตุ้นให้ยาบ้ามีราคาสูงถึงเม็ดละ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นแรงจูงใจให้เกิดผู้ผลิตรายใหม่ป้อนเข้าสู่ตลาด
เดิมเนี่ยมันก็เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะประเภทสองพอทางฝ่ายการเมืองมีการเปลี่ยนมาเป็นยาเสพติดเนี่ยมันก็พูดง่ายว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงและก็มีโทษทางอาญาในรุนแรง ดังนั้นเนี่ยคือพูดง่ายๆเนี่ยมันก็ทำให้มีกลไกนะนอกตลาดตลาดมืดเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้น แล้วเราก็พยายามปราบปรามมานานนะปราบปรามทั้งแหล่งผลิตจับกุมนักค้ารายสำคัญมีมาตรการยึดทรัพย์โอ้ปรับปรุงอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยเอ๊ะทำไมปัญหาเนี่ยมันไม่ลดลง เราต้องยอมรับว่าเรายังมีปัญหาในเรื่องของแนวคิดนโยบายในการแก้ปัญหาพื้นฐาน และก็แก้จากในส่วนของตัวยาเสพติด ซึ่งยังไม่สมดุลไม่ครบวงจร ซึ่งแน่แล้วในประเทศต่างๆในโลกนี้ก็เจอปัญหาแบบนี้ แต่ว่าเราก็ต้องสู่วงจรในการที่เรามีการพัฒนานโยบายนำนโยบายมาใช้มีการประเมินนโยบายแล้วก็ปรับปรุงไป นะแล้วเราก็พร้อมรับข้อมูลวิชาการอะไรต่างๆใหม่ๆไม่ไปติดในฐานคิดไอ้กระบวนทัศน์เดิมๆไอ้ฐานความคิดเดิมๆเราปฏิเสธ สิ่งใหม่ๆเอ้ยทำไม่ได้ไม่ทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้
การแก้ปัญหานักโทษล้นเรือนจำ
อาจจะไปดู
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาให้กรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องขังที่เข้าข่ายพักการลงโทษก่อนกำหนด
โทษ การพระราชทานโทษอะไรพวกนี้ อาจจะ
ภายใต้เงื่อนไขการคุมประพฤติ ส่วนผู้ที่กระทำผิดเล็กน้อย จะได้รับการประกันตัวก่อนพิจารณาโทษทางคดี แต่ถึงกระนั้นจะไม่มีการนิรโทษกรรมนักโทษคดียาเสพติด
เราอาจจะไปดูเรื่องการพักโทษ การพระราชทานโทษอะไรพวกนี้อาจจะเข้ามาสู่กระบวนการนั้นได้เนี่ยผ่อนปรนตรงนั้นได้ซึ่งมันมีช่องออกอยู่แล้ว แต่ว่าจะบอกว่าถ้ากฎหมายมาปุ๊บไอ้พวกนี้จะลดปั๊บเนี่ยมันมันไม่น่าจะใช้ได้กฎหมายลักษณะนั้นนะ มันไม่น่าจะแต่ผมไม่ใช่นักกฎหมายก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปศึกษากันอีกที
ยังเป็นที่ถกเถียงในวงการแพทย์ว่าแอมเฟตามีนจะสามารถรักษาโรคได้หรือไม่ ใช้ได้ผลทางการแพทย์หรือไม่ ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ ขณะนี้การแก้ไขกฎหมายอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และถ้ากฎหมายนี้ประกาศใช้ จะมีผลให้ผู้เสพยาเสพติดเป็นผู้ป่วยจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดไม่ใช่การลงโทษเหมือนที่ผ่านมาไปติดตามครับ
มีหน่วยงานที่
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ
ที่งานเสวนาบูรณาการควบคุมเม็ดแอมเฟตามีนอย่างสร้างสรรค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา เตรียมเสนอนายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดันกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ เพื่อปลดล็อกสารแอมเฟตามีน สารตั้งต้นในยาบ้า ให้นำมาใช้ในทางการแพทย์ได้ โดยมุ่งเน้นไปที่การป้องกัน ปราบปราม ควบคู่กับการบำบัดผู้ติดยาเสพติด
ถ้าเราจำเป็นต้องใช้วันนี้มันต้องใช้เพราะมันรอกฎหมายไม่ทัน แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่พร้อมที่จะทำมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้สี่ ถ้าถ้าผมถึงพูดไงว่าหนึ่งการสร้างความรู้สองระบบระบบขององค์กรที่จะมารองรับสามระบบกฎหมายอย่างที่ผมพูดไงว่าไอ้ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันต้องไปด้วยกันทั้งระบบ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าในกระบวนการสาธารณสุขกระบวนการสุขภาพ ที่เขาเดินอยู่ทุกวันนี้ มันจะต้องเอื้อให้แพทย์เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ ยากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งมาในเชิงของสาธารณสุขได้ มันก็เลย ต้องมาดูไงว่าระดับของการ ปรับยาเสพติดเนี่ยเช่นเป็นระดับหนึ่งมันทำไม่ได้ไงใช่ไหมมันรุนแรง อย่าลืมว่ายาบ้าเนี่ยในเชิงของคุณภาพในเชิงของอันตรายมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ที่ร้ายแรงจนจนกระทั่งไม่สามารถที่จะนำมาสู่ระบบการใช้สาธารณสุข ได้
I'm very positive about the direction that the Minister of Justice currently wants to take the debate. The Thai drug control is, is one of the world's, world's most severe systems of, of a very repressive control system. Thailand is like the, the, has like the sixth highest prison population related to drugs. It even has for women prisoners the highest rate of drug-related prison population. There is definitely, there, there are very good reasons to start redirect the, the policy and rethinking not only the, the scheduling, that, that's, that could be an important point.
ถ้าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับไม่มีการสั่งใช้
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โสภณเมฆธนบอกว่า หากกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่คลอดออกมาใช้ วงการแพทย์จะสามารถนำสารแอมเฟตามีนมาใช้รักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เหงาหลับ สมาธิสั้น รวมถึงใช้บำบัดผู้ติดยาบ้าจนหายขาดได้
ถ้าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับไม่มีการสั่งใช้ นะครับถ้าเกิดว่าจะสั่งใช้โดยแพทย์นี่ก็ต้องเป็นประเภทที่สองนะนี่ก็ต้องมาดูว่าเราจะใช้แอมเฟตามีนหรือเมทแอมเฟตามีนเนี่ยมาใช้ในการรักษาหรือไม่ทางเราเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่า ผู้เสพผู้ติดเป็นผู้ป่วยเนี่ยนะฮะตอนนี้กฎหมายเดิมเนี่ยนะครับยังมีโทษอยู่ นะครับผู้เสพหรือผู้ติดเนี่ยนะครับมีโทษจำกับโทษปรับนะครับนี้ถ้าให้เข้าถึงบริการได้เนี่ยก็ควรจะ ยกเว้นตรงนี้ นะครับก็คือถ้าเกิดใครเสพใครติดเนี่ยนะครับให้ส่งมารักษานะครับ
คือว่ายา เหล่านี้นี่นะครับ มีประโยชน์ทางการแพทย์อยู่แล้ว ในการรักษาโรคสมาธิสั้น ในการรักษาโรคซึมเศร้า ในการรักษาโรคนอนหลับอย่างรวดเร็ว หรือว่าช่วยในการลดน้ำหนักสำหรับคนที่ชีวิตกำลังอยู่ในจุดอันตราย ในขณะที่เราจะให้คน คนที่เสพเนี่ยเลิก การเลิกทันทีเนี่ยอาจจะทำให้เขายอมรับไม่ได้ เขาอาจจะไม่มารับการรักษา ในตอนต้นเราอาจจะต้องให้ยา แอมเฟตามีนต่อไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆลดเลิก ส่วนการที่จะไปขายยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ ตอนนี้เราเราแค่เพื่อใช้ในการ รักษาผู้ป่วยที่ที่จำเป็นมากๆ เพราะบางคนหักดิบไปทันทีทันใดไม่ได้ครับ
การกำหนดโทษต่างๆเนี่ยผมว่าล้าหลังใช้ไม่ได้และไม่ควรจะยอมรับกันอีกต่อไป
อาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์มองว่ากฎหมายยาเสพติดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันยังล้าหลัง ขณะที่กฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่จะช่วยให้การพิจารณาคดีเป็นธรรมมากขึ้น ผู้เสพจะไม่ถูกลงโทษ แต่จะถูกดึงเข้าสู่ระบบบำบัด ซึ่งเป็นอีกแนวทางที่จะแก้ปัญหานักโทษล้นเรือนจำ
การพิจารณาโทษจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่านโยบายเนี่ยถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยไม่ใช่อาชญากรเมื่อก่อนเนี่ยผู้เสพคืออาชญากรนะฮะคุณต้องไปติดคุก ก็ให้หมอเนี่ยให้สาธารณสุขเนี่ยเป็นคนตัดสินชะตากรรมด้วยการเอาเข้าไปรักษาแทนนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คนไทยคิดเองนะฮะองค์การสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดเนี่ยเขามีมติแล้วนะฮะว่าเนี่ยต้องใช้การบำบัดรักษาไม่งั้นเนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ยมีล้นคุกหมดแหละครับแม้กระทั่งในอเมริกาเนี่ยก็ล้นคุกแล้วอเมริกาเนี่ยเลิกนโยบายนี้ก่อนใครทั้งที่ไปประกาศสงครามยาเสพติดเนี่ยก่อนใครแล้วก็ไปเที่ยวชักชวนรัฐบาลทั้งโลกให้ให้ช่วยกันประกาศ แล้ววันหนึ่งตัวเองเนี่ยคนล้นคุกเนี่ยปราบไม่ได้ก็เลยต้องหันมาใช้วิธีว่าทำเป็นเอ่อ decriminalization คือให้หมอเนี่ยเป็นคนบำบัดรักษา
ประมวลยาเสพติดตัวใหม่เนี่ยเขาลดโทษนะฮะ ลดโทษความผิดเหล่านี้ลงนะฮะจากกฎหมายตัวเก่านะครับอย่างอย่าง ข้อหา นำเข้าเพื่อจำหน่ายนะฮะก็จะไม่มีและโทษประหารชีวิตสถานเดียวนะครับแต่กฎหมายใหม่ไม่มีโทษแบบนี้ฮะคือไม่มีโทษที่กำหนดไว้สถานเดียวและศาลเลือกใช้ดุลพินิจลงโทษต่างจากนี้ไม่ได้นะฮะกฎหมายใหม่ไม่มีฮะโทษจะเบาลงเกือบทุกฐานความผิดในกฎหมายยาเสพติดใหม่ครับ
ปัจจุบันสามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดมากถึงหนึ่งในสามของโลก กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตเมทแอมเฟตามีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในยาบ้า พลเอกไพบูลย์ย้ำว่าแม้จะจับกุมผู้เสพและผู้ค้ารายย่อยได้ แต่หากไม่สามารถกำจัดแหล่งผลิตและผู้ค้ารายใหญ่ได้ ยาเสพติดก็จะไม่หมดไป การตัดวงจรผู้ค้าจึงต้องเริ่มที่นี่
เมตร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สามเหลี่ยมทองคำทั้งหมดทั้งโลกนี่ถ้าคุณไม่มุ่งทำลายไม่มุ่งมั่นที่จะทำลาย สามเหลี่ยมทองคำให้มันจบไม่สิ้นไม่มีทาง อาเซียนจะมาเขียนเลยว่าสิบปีข้างหน้าคุณจะหมดเพราะคุณก็ล้มเหลวมาถึงปีห้าแปดรู้แล้วแต่ทุกคนงงหัวไม่ขึ้นงั้นเหมือนประเทศไทยที่คุณบอกจับได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็พูดแล้วไม่มีทางคุณก็ทำได้อยู่อย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ทำลายสามเหลี่ยมทองคำมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ศักดาเผือกชายบอกเล่าประสบการณ์เมื่อครั้งเป็นผู้ใช้ยา แต่สามารถเลิกเองได้เพราะครอบครัวให้โอกาส เขาเป็นห่วงสถานการณ์บังคับบำบัดของไทย ที่ไม่คัดกรองผู้เสพยา อาจกระตุ้นให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ
ไปใช้มาตรฐานเดียวกันหมดใช่ไหมยกตัวอย่างเขาก็ไม่ได้มาจำแนกว่าคนนู้นใช้เท่าไหร่คนนี้ใช้เท่าไหร่แล้วก็ เหมือนอ่า ที่แย่ไปกว่านั้นก็ยกตัวอย่างไอ้เหมือนที่ว่ามีค่ายบำบัดใช่ไหมซึ่งยกตัวอย่างว่า ผมอะเสพเป็นครั้งแรก แล้วก็เคราะห์ร้ายวันนี้ใช่ไหมเออแล้วก็ไปโดนด่านเลยฉี่สีม่วงเลย แล้วก็นั่นแหละก็เอาผมไปไว้ในค่าย แล้วผมก็ไปเจอกับคนที่โดนจับมาแล้วสิบครั้ง โดนจับมาแล้วยี่สิบครั้งคนที่ก็มีเครือข่ายอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งก็นั่นแหละ มันเป็นการว่าเออมันเป็นการได้ว่า สร้างเครือข่ายให้ผมไหมให้ผมรู้จัก คนที่ใช้ยามากขึ้นไหมรู้จักวิธีการเสพใหม่ๆขึ้นไหมรู้รู้วิธีการเสพที่ร้ายแรงกว่าเดิมไหมที่ส่งผลต่อสุขภาพมากกว่าเดิมไหมซึ่งก็นั่นแหละกระบวนการในการคัดแยกในในการคัดกรองอ่ะ ไม่ได้มีตรงนั้นซึ่งก็ก็นั่นแหละมันก็เป็นที่มาว่า ยิ่งทำให้คนคนหนึ่งจากความจริงอ่ะ อาจจะเป็นแค่ผู้เสพตัวเล็กๆอาจจะเป็นคนเสพธรรมดา ก็เป็นการเหมือนว่าเราสนับสนุนให้เขา เป็นอาชญากรหรือว่าเป็นเครือข่ายผู้ค้าที่ว่า สร้างปัญหาให้กับสังคมได้ในในในวันข้างหน้า
ปัจจุบันนี้เนี่ยครับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเป็นคดีเล็กน้อย ผมไม่ได้บอกว่าเรือนจำไม่ควรมีนะครับเรือนจำยังควรมีแล้วก็คนที่เข้าไป ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายเนี่ยหรือคนที่มีการกระทำผิดอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ควรจะได้รับโทษ ตามตามที่ที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วเรือนจำยังจำเป็นกับกับบางคนบางราย แต่ สำหรับผู้ใช้ยาที่เป็นผู้ใช้ยาเพียงอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่ได้ไปไปก่อคดีหรือมีการกระทำความผิดอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยไม่ควรมีความผิดทางกฎหมายไม่ควรเข้าไปอยู่ในคุก ซึ่งซึ่งต้องบอกว่านั่นก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอก แล้วใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเป็นภาวะพึ่งพิงเนี่ยก็ก็ไม่เขาก็ไม่ควรเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นผู้ป่วยถ้าเป็นผู้ป่วยเขาควรจะได้รับการดูแลรักษาโดยแพทย์โดยหมอ ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหารไม่ใช่ราชทัณฑ์ การแก้ไขแบบนั้นไม่ได้ผลแน่นอนเพราะว่าเวลาคนป่วย เดินเข้าไปหาตำรวจตำรวจช่วยไม่ได้ครับต้องเดินเข้าไปหาหมอ ถึงจะช่วยได้
We accept the reality that drug use exists and we try and manage that drug use to reduce the harm that it causes. So th- there is a sort of fundamental shift of approach from a, a, a punishment and eradication policy to one of management and harm reduction. We can't get rid of drugs altogether. We need to be realistic and pragmatic and try and make drug use, where it does continue, safer and look after the health and well-being of people who use drugs. And we have good evidence from around the world is uh, more effective at health, and it represents better value for money, because we spend a lot of money on enforcement and it doesn't work, but we spend not enough money on harm reduction and it does work.
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ปัญหายาเสพติด หากประชาชนไม่เห็นด้วยก็ทำไม่ได้ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกำลังเร่งทำความเข้าใจกับประชาชน ผ่านโครงการประชารัฐกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน หมู่บ้าน
ยาเนี่ยมันเป็นสินค้าทางเศรษฐกิจหรือเปล่า มันสร้างกำไรมหาศาลใช่ไหมล่ะ งั้นไอ้ตัวยาเนี่ยถ้ามันถูกลงเนี่ยมันจะ มันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะลดผู้ที่มาทำธุรกิจทางการค้าลง มันก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่เราคุยกัน ห้าบาทหกบาทต่อเม็ด ห้าสิบตังค์ต่อเม็ดมันก็เป็นหัวข้อหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่เราคุยกันว่าเอ๊ะชาวบ้านก็พูดว่าที่มันมันถูกแล้วเนี่ยคนซื้อก็จะซื้อซื้อได้ถูกมันก็จะมีเงินซื้อมากใช่ไหมผมถึงพูดในที่ประชุมไงว่าก็ต้องสร้างความรู้ให้ชาวบ้านได้เข้าใจ ทั้งทั้งเข้าใจตรงนี้ป่ะในเวลาทำเนี่ยมันต้องทำให้ครบทั้งทั้งระบบนี้แหละ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Nation X Files รายการที่จะสืบเสาะเจาะเรื่องร้อน ล้วงลึกประเด็นดัง สัปดาห์หน้าเราจะล้วงลึกสืบเสาะเรื่องอะไรนั้น ติดตามเราได้ในทุกวันจันทร์ สี่โมงเย็น